ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามางานลอยกระทงที่สโมสรทหารบกวิภาวดี โอ้โหนี่อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว
อาจจะแวะมา
นี่อาหารโต๊ะเรานะครับ
ค่ะก็อาจจะลอยกระทงกันก่อนอื่น
อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ นี่สโมสรทบ
สโมสรในวันนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ลอยกระทงไม่ได้ถ่ายรูปที่จุดแลนด์มาร์คของเราเนี่ยนะคะ
นี่ มี
ถือว่าพลาดมากเลยก็
น้ำตกด้วยนะคะเอ้ยน้ำพุด้วยนะ
อยากเชิญชวนนะคะ
ได้กระทงแล้วใช่ไหมคะ ไหนกระทง ไหนกระทง ไหนกระทงหนูคะ กระทงอยู่ไหน นู่นเปล่านู่นเปล่า นี่ได้มาได้ไง เพราะว่าหนูแต่งชุดไทยมาใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอตัวกินก่อน เดี๋ยวค่อยไปลอยเนาะ รายการอาหารของสโมสรนะคะตึ๊บตึ๊บ นี่ข้าวผัด มีขาหมูด้วย <laughs> นี่ปึ๊บ โอ้โห เยอะแยะเลยครับ ครับ อาหารสโมสรทบอร่อยไหม อร่อยเหรอโอ้โหอย่างงี้ที่สโมสรนี่ชื่นใจเลย นี่ก็เป็นกระทงที่ทางสโมสรจัดให้นะทำจากกะลามะพร้าวเคลือบพลาสติกนะ แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนอยู่ เพราะว่าเราจะต้องลอยในสระว่ายน้ำนี้นะครับ นะเพื่อสระว่ายน้ำจะได้ไม่เลอะเทอะเนาะโอเค สวยงามความคิดดีมาก โอเค เดี๋ยวรอน้องปินปินกินข้าวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันนะคะ ปิน ตำไทยของป้ามาแล้ว นี่ตำปูปลาร้าของคุณแม่ โอ้โหตำป่า ปินเดี๋ยวเราลอยกระทงแล้วนะเขาเปิดให้ลอยแล้ว โอเค ให้คุณแม่แกะเลยค่ะ
ถ้าที่ยังไม่มีกระทงนะคะข้างในเป็นการห้องจัดเลี้ยงประชุมแล้วก็ให้บริการ
นี่ จุดเทียนจุดธูปแล้วในกระทงแล้วนะคะ
ห้องกาแฟห้องฟิตเนสนะคะฟิตเนสเนี่ยมีทั้งแบบนิวตันนะคะและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ
โอเค
แล้วก็ยังมี กิจกรรมต่างๆนะคะ
นี่ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปนิดนึง ปินปินคะใครมาคะ พี่ไทเปเหรอ นี่พี่ไทเปมากับคุณแม่นะคะ คุณแม่พี่ไทเปแล้วก็คุณพ่อด้วย โอเค สวยงาม นี่ไงกระทงปีนยังอยู่นี่อยู่เลย นี่คุณแม่คอยเป็นช่างถ่ายภาพให้นะ มองกระทงตัวเองอยู่เหรอคะ ยังไฟยังไม่ดับเลยเนาะ นี่ ยืนคู่กับพี่ไทเปดูดูทำไมต้องเท้าเท้าบิดด้วยล่ะคะทำเท้าตรงๆเออ นี่ โอ้โหมีซบมีซบพี่ไทเปด้วย <laughs> วิอะไรปิน พี่ไทเปให้ของขวัญเหรอ อ๋อ แท่งเรืองแสงใช่ไหม โอ้โห สีเขียวสวยอ่ะ อ่าเดี๋ยวประประกอบให้นะ ให้ปินปินหักก่อน ปินนี่กี้คาดผมเรืองแสง โอ้โห ที่คาดผมเรืองแสง นี่ ไหนหันมาดูดิ นี่ ไอ้ยะ ปินนี่เราจะไปไหนคะ
บนเวทีค่ะ ต้องต่อ
ไปเล่นเกมตักปลาใช่ไหมไป นี่ก็อยู่ที่หน้าเกมตักปลาแล้วนะคะ โอ้สนใจไหมสนใจไหมเป็นนี่เกมตักปลาปลาเพียบเลยอ่ะ ครับโอ้รอบนี้มาตักปลาสองคนสองคนเลยนะชวนพี่ไทเปตักปลานะ เอาละจะตักได้กี่ตัว ไหนตักได้กี่ตัว เป็นปีหนึ่งตัวพี่ไทเปโอ้โหพี่ไทเปเพียบเลยอ่ะ สุดยอด ให้พี่ไทเปโชว์หน่อยดิ โอ้โห สุดยอด โอ้โห เอ๊สองคนนะคะก็ไปยืนถ่ายรูปคู่กัน น้องปินปินก็พาพี่ไทเปเดินขึ้นมาชมบรรยากาศด้านบน แล้วมองลงไปข้างล่างจะสวยแค่ไหนนะครับนี่ สวยไหมอ่ะ โอ้โหคนเพียบ นะมีเพลงด้วยนะครับ มองบนสวยงาม นี่ สโมสรทบของเราสวยงามนะครับว่างๆมาใช้บริการนะครับ อาหารก็อร่อยที่จอดรถสบายนะครับเดินทางสะดวกนะอยู่ตรงถนนวิภาวดีเดินทางสะดวกมากมาย บริการสุดยอดมากนะครับ ว่างๆมาใช้บริการกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย